นี่ท่าใหม่หนู
แม่ก็มีของใหม่มาให้เหมือนกัน
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลือง มีนมถั่วเหลืองและมอสกัดจากข้าวบาเล่ให้โปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิด ลุยทุกสิ่งใหม่
อร่อย
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลือง ลองเลย
ใหม่เจเล่และเนสทีการรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย สดชื่นต้องลอง
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร ใช้อีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิด โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต ยาสามัญประจำบ้าน ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการท้องอืด อีโน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โลกเปลี่ยนเมื่อโทมัส เอดิสันคิดค้นหลอดไฟ และโลกเปลี่ยนเมื่อวิลลิสแคเรียคิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก และเราไม่เคยหยุดคิดค้นนวัตกรรม
อุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สร้างความหลากหลายสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน และสร้างเครื่องปรับอากาศให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เราเปลี่ยนโลกแต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ความตั้งใจที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะ
ก็อยากให้ลองอ่ะ อร่อยเหมือนกันแหละ
ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน